ครับก็วันนี้ก็อยู่กันที่วัดศรีษะทอง ริมทางรถไฟสายใต้นครปฐมครับ นี่นะ ก็เป็นหนึ่งในวัดที่ตั้งแล้วก็มีชื่อเสียงในด้าน ของวัตถุมงคลแล้วก็ บูชาสักการะสมเด็จพระราหูอมจันทร์ครับ นี่ครับก็จะมีสวนแล้วก็พระพุทธรูปมากมายครับตั้งอยู่ ให้ความร่มรื่นนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะปิดปรับปรุงอยู่นะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในตรงนี้กันให้หมดเลยนะ แต่พุทธครในสีตรงนี้ก็ กำลังทำอยู่นะเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงครับ นี่นี่ก็ต้องรอดูกันนะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะว่า จะมีอะไรบ้างครับในส่วนของพระราหูอมจันทร์ที่เป็นเอกลักษณ์ของวัดศรีษะทองแห่งนี้ครับ ห้องน้ำก็จะอยู่ไปตรงนี้ครับแล้วก็จะมีทั้งศาลาร่วมใจ ในทำนองนี้ครับก็จะมี พระพุทธรูปมากมายครับแล้วก็พร้อมช้างด้วย สามารถมาตีกลองเพื่อความเป็นสิริมงคลกันได้นะ แล้วก็มีสังฆทานรัตตรงนี้ครับนี่ หลวงปู่น้อยธรรมรัตน์นครปฐมครับ และถัดไปก็จะเป็นพระอุโบสถแล้วก็จะเป็น ราหูอมจันทร์ตรงนี้ครับก็ เดี๋ยวตัดไปเข้าไปข้างในกันเลย วันนี้มาอยู่กันที่วัดศรีษะทองครับก็มีพระราหูนะเป็นสัญลักษณ์ที่โดดเด่นครับ นี่นะก็โอ้วิธีดาดฟ้าก็สวยๆเลยครับ องค์พระราหูนี่หลายๆคนก็มาบนบานศาลกล่าวกันเยอะนะ หันไปด้านซ้ายก็มีเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่รอบนอกครับ ก็ทั้งวัตถุมงคลอะไรพวกนี้ครับก็ มีกันมาอย่างมากมายนะ นี่ครับองค์พระราหูแล้วก็จะมีพระอุโบสถด้านหลังเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะ คนก็มา บูชาสักการะกันเป็น จำนวนมาก แล้วก็มีตึกเก่าแก่คลาสสิก พระอุโบสถวัด อยู่อย่างครบถ้วน แต่โซนนี้ไม่ค่อยมีใครมากันเลยนะ นี่ โอเค เราเข้าไปกันครับ เป็นพุทธรูปนะ อยู่ท่ามกลางแบบ อื้อหือ งดงามวิจิตรเลยฮะ จะมีสองฝั่งครับผม นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งครับ ไม่รู้เข้าได้ไหมนะ มีด้านหลังด้วย อ๋อ เป็นนี้ปรับปรุงอยู่ เป็นแนวโบสถ์สี่ทิศนะเนี่ย อันนี้ก็เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนัง โอ้โห ไม่ได้เล่นๆนะเนี่ยที่นี่นะ โอ้โห อันนี้ก็สระว่ายน้ำนี่ก็ไม่มีคนนะ เหมือนกับกำลังอยู่ในระหว่างการบูรณะครับ พระพุทธลีลาสุวรรณชัยศรีเนาะ มุมนี้ อันนี้เป็นพัน นาคปกประจำวันเสาร์ แล้วก็ อันนี้เป็นนูนแกะสลักแล้ว งดงามวิจิตรครับ จอยสติ๊กเลยนะ ค่อยๆดูไป คือก็เดี๋ยวต้องมา ถ่าย บูสดกันอีกรอบนึงครับ ดีงามครับที่นี่ นี่ครับออกมาดูพระราหูได้จากตรงนี้นะ เราได้เวลา กลับไปแล้วฮะ สามอุโบสถหลักๆนี่นอกจากพระราหูก็มาแวะมาไหว้กันได้นะ ก็มีความงดงามแล้วก็มีความเอกลักษณ์ครับ นี่ครับก็มีทั้งคาถาบูชาเทพ ประมาณนี้ฮะ เราเก็บงานเก็บรายละเอียดไปก่อนนะ คือวัดจะติดทางรถไฟสายใต้ที่จะไปยังสถานีนครปฐมด้วยนะครับ คือความพิเศษของวัดนี้นะ นี่โบสถ์ครับเปิดนะ เอ้ยไม่เปิด <laughs> โทษทีฮะ ตอนแรกนึกว่าเปิดให้เข้าไปด้านในนะ มีเป็นศาลาการเปลี่ยนเก่าแก่ด้วย นี่ครับออกไปต้องข้ามทางรถไฟออกมาอย่างนี้เลยนะ แล้วก็จะมีน้ำตกอยู่ฝั่งนู้นครับ ฝั่งนี้ก็เป็นลานจอดรถทั่วๆไปละ โอเคครับก็ประมาณนี้นะ ด้วยความที่แดดมันร้อนผมก็จะเน้นคร่าวๆ แล้วก็เจาะดูส่วนในร่มเป็นหลักเนาะ <laughs> โอเคครับประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยฮะ แนะนำกันครับ วัดศรีสะทองจังหวัดนครปฐม สามารถมากันได้ฮะ สวัสดีครับ